ใช่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวทางบ้านหน่อย
อนุวัฒน์ อนุวัฒน์วีเกก็ยังไงครับ
อ่าวันนี้มาเจอกับคู่ปรับเก่านะ
ทูมอโร่ครับ
อ่าเคยเจอเขานานยัง
ก็สองสามไฟต์ได้ครับ
สามอ่าก็มาสักสองเดือนกว่าดิ
สองเดือนกว่าสามเดือน
อ่าวันนั้นวันนั้นวันนั้นที่ชกกับเราพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ด
วันนี้ร้อย
ร้อยสิบเจ็ดผมร้อยสิบเจ็ดก็ร้อยสิบแปด
แล้วที่เคยที่เคยเคยแพ้ก็ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ด
ก็เวทเดิมอ่ะนะ
เวทเดิมครับ
วันนี้เป็นไงซ้อมมาที่ไหนที่พี่หนุ่มน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
กี่วันซ้อมมา
สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์เป็นไงร่างกายดีกว่าทุกไฟต์ไปแล้วนี้
ร่างกายดีกว่าครับ
เออดูเนื้อตรงเนื้อตัววันนี้แวววับเหมือนลูกผึ้งเลยนะอ่ะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบแปดครับ ยี่สิบห้าปีครับ
ของเรานี่ยังไงฝีมือหรือว่ายังไง
ฝีมือครับ
ทูมอโร่ที่ชกกันมาเขามีอะไรบ้างที่เห็นเห็นเนี่ย
ก็มีลูกแข็งแรงอย่างเดียว
โอเคนะเขาสูงกว่าไหม
สูงกว่า
ได้เขาได้ลอยนะ
ใช่ครับ
เราน้ำหนักปล่อยๆทีนี้
ห้าสิบแปดครับ
ล่าสุดชกไว้ที่ที่นี่ไหม
ที่นี่ครับ
ชนะใครมานะ
ชนะนอกเพชรทวีศักดิ์ครับ
แล้วก็วันนั้นก็ร้อยสิบเจ็ดดิหรือว่าปล่อย
ร้อยสิบแปดต่อให้ก็ปอนด์หนึ่ง
อ๋อ
ก็ก็
เวทที่ดีที่สุดของเราคือร้อยสิบเจ็ดหรือร้อยสิบแปด
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดเนี่ยได้
ประมาณนี้นะต้องคุ้มไหมสักสี่ห้าโลนะ
สาม สามสี่โล
อ๋อไม่เยอะสามสี่โลถ้าห้าหกโลเยอะหน่อยแล้วก็ก่อนนั้นในสองไฟเป็นไง
ก็ชนะยอดกตัญญู แล้วก็ชนะที่ช่องแปด
อ๋อก็สามไฟหลังนี่ก็ถือว่าฟอร์มดีนะ
ครับ
วันนี้ร่างกงร่างกายไม่มีปัญหานะ
ครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
พัทลุงครับ
อ่ะพัทลุงครับอ่ะฝากแฟนครับเชียร์นะวันนี้พัทลุง
วันนี้ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคเข้ามาโชคดีน้องชาย
ร้อยสิบแปดจุดเจ็ด
ร้อยสิบแปดจุดเจ็ดไอ้นู่นไอ้นู่นมาร้อยที่ไอ้นู่นมาร้อยสิบแปดจุดหก
ครับทูมอโร่อีลิทกรุ๊ปอะคาเดมี่ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบแปดครับ
มาสอบเกินไปเท่าไหร่
ไปเกินจุดเจ็ดครับ
เราซ้อมอยู่ที่
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างครับ
ก็เยอะเลยครับ
เยอะเลยนะเก็บตัวมากี่วันจากไฟที่แล้ว
ครับ น่าจะสองอาทิตย์ได้ครับ
อ่า ตั้งแต่แพ้ใครมาครับ
ยอมมาตันอยู่ครับ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ให้ลงเหลี่ยมยกสี่ครับ
ไปหลงเหลี่ยมนะ และเขาใหญ่ด้วยเนาะ
ครับ ครับ
วันนั้นชกที่ไหนครับ
ที่อ้อมน้อยครับ
ชื่อที่อ้อมน้อยนะ วันนี้ก็ย้ายมาที่นี่ เจอกับ
ครับผม อนุวัฒน์ครับ
เคยเจอกันมากี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
ที่ไหนครับ
ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะมา
ก็พลิกเอาไปปลายเนาะ วันนั้นพี่เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
มีมีแข้งซ้ายมีศอกซ้ายครับ
อ่า แล้ววันนั้นเราแก้ไงอ่ะ
เดินติดในครับ
เดินบู๊เลย
ครับผม
อาศัยลูกขยันไป
ครับ
แล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็น่าจะเหมือนเดิมครับ
น่าจะเหมือนเดิมนะ ไฟนั้นชกร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเจ็ดเท่าครับ
ร้อยสิบเจ็ดเท่า วันนี้เราชนะมาแต่ได้น้ำหนัก
ครับ ครับ
หนึ่งปอนด์
ครับ
เอ้ยยี่เข้าทางเลยเปล่า
ต้องรอดูครับ
ก็รอดูน้ำหนักคุมมากี่โลครับร้อยสิบแปดเนี่ย
มาสองสามโล
อู้ก็ถือว่าสบายๆต่ำสุดชกได้เท่าไหร่ครับ
ครับ สิบหกได้
สิบหกได้นะ อ้าวเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
คนจังหวัด
บึงกาฬครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ด
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยซ้ายเนี่ยฝีมือ
ซ้ายนะ เดินหรือฝีมือหรือ
เดิน
เดินเลยนะ เราสูงร้อย
หกสิบห้า
เราชกมวยมารวมเท่าไหร่ครับ
หกสิบครับ
ฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์หน่อยครับ
อ๋อวันนี้เป็นอะไรครับเต็มที่เลยครับ
ขอบคุณครับ
โอเคไป